ครับถมที่เสร็จแล้วสร้างบ้านได้เลยไหมนะครับ งานบ้านๆนะครับ หลังนี้อยู่ที่ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับผมเป็นบ้านพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร แล้วก็มีโรงจอดรถอีกหนึ่งร้อยตารางเมตรนะครับคือผมถมเสร็จแล้วสร้างเลยนะครับ หลังนี้ ดินตรงนี้นะครับเป็นที่ลาดเอียงนะครับ ลักษณะของดินเดิมเนี่ยจะเป็นดินทรายนะครับ การที่ถมนะครับ เราจะถมและสร้างเลย เราควรจะใช้ดินที่เป็นดินเหนียวจะดีกว่านะครับผมอย่าใช้ดินทรายเป็นอันขาดนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราถมนะครับต้องดูดินด้วยนะครับ ถ้าพื้นที่เราลาดเอียงนะครับผมนะครับ คือลักษณะของดินแต่ละที่นี่จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้อยู่ที่ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ถมเสร็จแล้วสร้างเลยนะครับ ที่ผมถมเนี่ยพื้นที่มันเป็นลาดเอียงนะครับ พื้นที่ที่ดินเนี่ยลาดเอียง เพราะฉะนั้นเวลาผมถมด้านหน้าประมาณห้าสิบเซนด้านหลังเนี่ย ก็อยู่สูงประมาณหนึ่งเมตรเลยนะครับ แต่ว่าเราทำฐานรากตัวนี้เป็นฐานแผ่นะครับ ไม่ได้เจาะเสาเข็มนะครับผม ขุดถึงดินเก่านะครับ คือดินเก่าเนี่ยจะลึกลงไปสักประมาณเมตรห้าสิบเราก็ต้องให้ถึงดินเก่านะครับ ข้อสำคัญที่สุดเลยนะครับ ดินที่ถมใหม่นะครับผมดินที่ถมใหม่เนี่ยคือจะถมปีสองปีสามปีก็ยังไม่แข็งนะครับ คือยังไม่แน่นนะครับ ยังไงก็มีการยุบตัวนะครับ เพราะฉะนั้นการทำสร้างบ้านนะครับ บ้านที่เป็นหลังใหญ่ๆหน่อยนะครับ อย่างหลังนี้ก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เป็นคอสลอทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบตารางเมตร แล้วก็ มีโรงจอดรถด้วยหนึ่งร้อยตารางเมตร แล้วก็มีลานคอนกรีตทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าลานคอนกรีตเนี่ยผมทิ้งไปให้พ้นฤดูฝนกันนะผมถึงจะเทนะครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านก็ได้เจาะเสาเข็มด้วยนะตัวรอบบ้านคือไม่มียุบนะครับไม่มีทรุดเลย นะครับ เนี่ยครับตอนแรกก็ลักษณะนี้นะครับถมเสร็จแล้วสร้างเลยนะครับ คือสามารถทำได้นะครับ แต่ว่าต้องถึงดินเก่านะครับ ถ้าเราไม่เจาะเสาเข็มนะครับ ก็เอาให้ถึงดินเก่าแม้ที่จะเป็นที่ทางภาคอีสานก็จริงนะครับ ยังไงต้องให้ถึงดินเก่าอย่าเพิ่ง อย่าอย่าไปเชื่อใจดินใหม่นะครับ ดินใหม่ยังไงก็ยุบ คือของผมเองเนี่ยผมจะปล่อยให้โดนฝนฝนไปฤดูหนึ่งเลยนะครับ ช่วงฤดูฝนปีหนึ่งนะครับ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยโดนฝนทั้งหมดเลยนะครับ ผมเสร็จแล้วเราค่อยเทลานข้างนอกทีหลังนะครับ แต่ลานข้างนอกเนี่ยผมใช้วิธีเจาะเสาเข็มเพิ่มด้วยเป็นเข็มลายนะครับ เข็มยาวหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรห้าสิบนะครับ เต็มพื้นที่เลยประมาณแปดร้อยกว่าต้นนะครับ โดยรอบเลยลานคอนกรีตนะครับ ส่วนตัวบ้านไม่มีปัญหานะครับ คือพ้นฤดูฝนมาก็โอเคนะครับ ไม่มีปัญหานะ ก็ไม่มีรอยร้าวไม่มีการยุบอะไรทั้งนั้นนะครับผมแต่ว่าอย่าลืมนะครับ ข้อสำคัญเราต้องขุดให้ถึงดินเก่านะครับผม ไม่ว่าดินที่เราถมใหม่นี่จะสูงเท่าไหร่ สมมติถมสองถมสองเมตรนะเราก็ต้องขุดไปสองเมตรกว่านะครับ ให้ถึงดินเก่านะครับผม คือเราจะอาศัยดินใหม่ไม่ได้นะครับ ดินใหม่เราถมสองปีสามปี ยังไงก็ไม่แน่นนะครับ ยังไงก็มียุบอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขุดให้ถึงดินเก่าจะดีกว่านะครับสำหรับงานสร้างบ้านนะครับ แต่ถ้าเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่มากบ้านสวนอะไรอย่างนี้ก็โอเคนะครับผม แต่ถ้าบ้านลักษณะนี้นะครับ ยังไงนะครับสำคัญที่สุดถมเสร็จแล้วสร้างเลยได้ แต่ว่าต้องให้ถึงดินเก่าถ้าเราไม่เจาะเข็มหรืออะไรนะผมนะครับ ไม่ว่า ดินเนี่ยจะเป็นทางโซนภาคอีสานที่ดินแข็งๆก็จริงนะครับ ต้องทำอย่างนั้นนะครับผมนะ นะครับผมก็เรื่องถมที่เสร็จแล้วสร้างบ้านเลยได้ไหมสร้างได้แต่ว่าต้องทำให้ถูกหลักนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะครับ และเรื่องการถมดินถ้าที่ที่เราเป็นดินทรายควรใช้ดินที่เป็นดินเหนียวที่น้ำไม่เซาะได้นะครับผมนะครับ ในการถมที่นะครับผมนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องการถมที่เสร็จแล้วสร้างบ้านได้เลยไหมนะครับเผื่อเป็นประโยชน์เล็กน้อยสำหรับท่านที่กำลังเตรียมตัวจะสร้างบ้านนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ